อันตรายในผืนป่านั้นมีอยู่มากมายรอบตัวไม่ว่าจะมาจากสัตว์ป่าดุร้ายหรือแม้แต่อาถรรพ์ลึกลับต่างๆผู้คนที่เข้าไปหากินในผืนป่าไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าชาวบ้านล้วนแล้วแต่ก็เคยเอาชีวิตของตนเองเข้าไปทิ้งมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เก่งกล้าหรือมีประสบการณ์มากมายแค่ไหนก็ย่อมมีพลาดพลั้งกันได้ทั้งนั้น ไม่เว้นแม้แต่พระธุดงค์ผู้ทรงศีลที่มีพลังจิตญาณบารมีสูงส่ง หลายรูปหลายท่านก็ยังเคยละสังขารทิ้งไว้ในผืนป่าไม่ต่างอะไรกันกับผู้คนทั่วไป แต่ด้วยสาเหตุนั้นอาจจะแตกต่างกันไปบ้างเพราะว่าพระธุดงค์ท่านท่านเหล่านั้นไม่ได้มีจิตที่ยึดติดยึดมั่นในกายสังขารเหมือนกันกับผู้คนธรรมดาทั่วๆไป หลวงพ่อสุดท่านเป็นพระภิกษุที่ตลอดช่วงพรรษาที่ครองตัวอยู่ในสมณเพศท่านใช้เวลาส่วนใหญ่ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อแสวงหาความวิเวก และบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่แต่ในผืนป่าสมากกว่าจะจำศีลอยู่ในวัดเรื่องญาณบารมีนั้นท่านได้ถึงขั้นไหนแล้วไม่มีใครรู้แม้แต่ตัวของท่านเอง เพราะท่านมุ่งเน้นแต่จะสร้างบุญบารมีเพื่อความหลุดพ้นเพียงแค่อย่างเดียวมากกว่าจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของญาณพลังจิตที่เป็นผลพลอยได้จากการฝึกจิตภาวนา ผืนป่าแถบๆทางภาคเหนือติดชายแดนฝั่งพม่าท่านก็เคยธุดงค์เข้าไปปักกลดมาแล้วหลายครั้งหลายหนแต่ก็ใช่ว่าจะคุ้นเคยเพราะความที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลของมันที่บางส่วนท่านก็ยังไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไป พรรษานี้หลวงพ่อสุดท่านก็เริ่มชราภาพมากแล้วแต่ก็ไม่เคยลดละทิ้งที่จะออกธุดงค์ไปตามป่าเขาเหมือนที่เคยทำมา เมื่อเหยียบย่ำเข้าไปในเขตของหมู่บ้านสุดท้ายที่มีอยู่เพียงไม่กี่หลังคาเรือนซึ่งส่วนใหญ่นั้นชาวบ้านจะเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงแม้จะไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาแต่ชาวบ้านก็ยังได้ร่วมกันนำเอาอาหารข้าวหวานตามประเพณีนิยมการกินของตนที่มีตามวิถีมาใส่บาตรให้ไม่ต่างกันกับชาวบ้านทั่วๆไปที่นับถือพระพุทธศาสนา ท่านจะปรากฏอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเพียงแค่หนึ่งคืน ก่อนที่รุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นท่านจะเก็บอัฐบริขารออกไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้าน แล้วท่านก็มุ่งหน้าเข้าป่าลึกไปเหมือนที่เคยทำมาตลอดช่วงที่ออกธุดงค์ และจะไม่กลับออกมาอีกเลยจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายตามที่ท่านได้ตั้งจิตภาวนาเอาไว้ตามระยะเวลา เมื่ออยู่ในป่าอาหารการกินจะหาฉันเอาแต่พอที่จะหาได้เช่นหมากไม้ป่าพืชผักและรากไม้หรือหัวมันหลังจากหลวงพ่อสุดท่านได้กำหนดจิตลงปักกลดอยู่ในป่าลึก ที่ต้องเดินเข้าป่าไปเกือบครึ่งค่อนวันถึงจะถึงจุดหมายที่ท่านต้องการ บริเวณที่ท่านยังไม่เคยเข้าไปถึงมาก่อนห่างเขตพม่าอยู่เพียงไม่กี่เส้นจนล่วงเข้าถึงคืนที่สามณจุดบริเวณนั้นท่านก็ได้นั่งบำเพ็ญเพียรอยู่อย่างสงบเหมือนกันกับผืนป่าทั่วๆไป ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้น พอล่วงเข้าคืนที่สี่ช่วงสองยามกว่าๆหลังจากที่เงียบสงบมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ กองไฟที่ท่านได้สุมเอาไว้ที่หน้ากลดก็เริ่มมอดลงไปเหลือเพียงแค่แสงแดงๆลอดออกมาจากกองขี้เถ้าให้เห็นอยู่นิดหน่อย แสงจันทร์แสงเดือนก็พอจะทำให้มองเห็นอะไรอะไรได้ด้วยสายตาที่เริ่มชินกับความมืดท่านได้ลุกขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถเป็นเดินจงกรมอยู่ใกล้ๆกับกลดอยู่คู่ใหญ่ๆ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำใบไม้แห้งดังกรอบแกรบกรอบแกรบใกล้เข้ามาแต่ท่านก็ไม่ได้สนใจว่าจะเป็นสัตว์ร้ายหรือว่าอะไรก็ช่าง ยังคงตั้งจิตกำหนดไว้ที่ปลายเท้าไม่ได้ไขว้เขวต่อสิ่งใดๆรอบข้าง จนไม่รู้ว่าเสียงนั่นมันเงียบหายไปเมื่อใด มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ท่านจะเดินกลับเข้าไปนั่งภาวนาอยู่ในกฎอีกรอบนั่นแหละถึงได้เห็นว่ามีชายวัยกลางคนลักษณะเสื้อผ้าการแต่งตัวและอาวุธก็น่าจะเป็นชาวบ้านที่เป็นพรานชาวกะเหรี่ยงมานั่งจ้องมองอยู่ห่างๆไม่ยอมเข้ามาใกล้หรือไม่ก็อาจจะเป็นด้วยที่ว่าท่านกำหนดจิตเอาไว้รอบๆกฎนั่นเองก็เลยไม่มีสิ่งใดๆกล้าที่จะย่ำกายเข้ามาใกล้หลวงพ่อท่านได้แต่ที่น่าแปลกก็หากว่าชายผู้นั้นเป็นคนธรรมดาหรือว่าพรานที่เข้ามาล่าสัตว์จริงๆก็คงจะไม่เป็นอันตรายอะไรกับจิตของท่านที่ได้กำหนดวางเอาไว้รอบๆหลวงพ่อสุดท่านเดินกลับเข้ามานั่งในกรดตามเดิม ด้วยต่างก็ไม่พูดไม่ถามอะไรซึ่งกันและกัน ดูเหมือนว่าต่างคนต่างก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ในใจหลวงพ่อท่านรู้ได้โดยจิตว่าชายผู้นั้นมีกลิ่นสาบสางของความชั่วร้ายหากว่าเล็ดลอดเขตกำหนดจิตอันแรงกล้าของท่านเข้ามาได้ก็คงถึงคราวที่ท่านต้องยอมละสังขารเสียคราวนี้ท่านจึงได้หลับตาเข้าสมาธิภาวนาต่อไปโดยไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม้ว่าจะมีเสียงลุกเดินสวบสาบสวบสาบไปมาอยู่รอบๆกฎพร้อมกับเสียงลมหายใจคล้ายคำรามเบาๆด้านในจิตของท่านได้ดำดิ่งลึกไม่รับรู้สิ่งใดๆแม้แต่รูปรสกลิ่นเสียงรอบๆตัวอีกด้านที่เริ่มร้องคำรามกระโจนไปมารอบๆกฎด้วยท่าทางโมโหเพราะไม่สามารถจะเข้าไปหาเหยื่อที่นั่งอยู่ต่อหน้าต่อตาได้ จนล่วงเข้าเกือบเกือบตีสามที่หลวงพ่อท่านต้องคลายออกจากญาณสมาธิเพื่อที่จะจำวัดต่อไปท่านก็ได้เห็นกายแท้ของชายชาวกะเหรี่ยงผู้นั้นได้กลายเป็นเสือไปแล้วชายชาวกะเหรี่ยงที่เห็นคงจะเป็นพรานที่กลายเป็นเสือสมิงหรือไม่ก็พลาดท่าถูกเสือกินจนกลายเป็นเสือสมิง ท่าทางจะเป็นพรานที่มีวิชาอาคมอยู่พอตัว เพราะเสือสมิงตัวนี้มันสามารถจะพ่นไฟออกจากปากได้ไม่ต่างกันกับสัตว์ในเทพนิยายและทั้งลมทั้งฝนที่เทลงมาโดยที่หลวงพ่อท่านไม่ทันได้รู้ตัวนั่นก็คงจะเกิดจากวิชาอาคมของมันนั่นเอง แต่ก็ไม่สามารถที่จะผ่านเข้ามาในกฎของท่านได้แม้แต่ละอองฝน ท่านจึงไม่ได้สนใจล้มตัวลงนอนจำวัดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนสุดท้ายเสือสมิงที่บ้าคลั่งด้วยความโมโหมันก็หนีหายไปเอง รุ่งเช้าก็ทิ้งไว้แต่เพียงร่องรอยของเท้าที่เหยียบย่ำไปมาบนพื้นที่เปียกชื้นด้วยน้ำฝนที่มันสร้างขึ้นมาเอง แต่รอบๆกฎของหลวงพ่อยังคงแห้งสนิทท่านก็ได้ทำกิจธุระต่างๆและหาเอาของป่าที่หาได้ใกล้ๆมาฉัน พอได้มีกำลังตั้งกายฝึกจิตนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไปได้อย่างสงบ จวบจนถึงค่ำ ก็เดินจงกรมพอมืดสลัวสลัวท่านก็เข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในกฎตามเดิม ไม่ถึงสามทุ่มก็มีเสียงฝีเท้าเดินสวบสาบสวบสาบเข้ามาอีก ครั้งนี้มาถึงมันก็ร้องคำรามอาละวาดกระโจนไปรอบๆกฎแสดงฤทธิ์แสดงเดชอย่างไม่หยุดยั้งจนป่าบริเวณนั้นปั่นป่วนไปหมด แต่นั่นมันไม่ได้ทำให้ระคายเคืองต่อจิตประสาท กับผู้ที่มีจิตอยู่ในความตั้งมั่นอย่างหลวงพ่อสุดแต่อย่างใดแต่ว่าการกระทำของเสือสมิงตัวนี้มันทำให้สัตว์ป่าอยู่ในแถบนั้นตื่นตกใจหวาดกลัวพากันร้องระงมวิ่งหนีกระเจิงหายไปคนละทิศละทาง จนป่านั้นเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงนกเสียงแมลงให้ได้ยินตั้งแต่มันเหยียบย่ำเข้ามาจุดที่หลวงพ่อท่านตั้งจิตภาวนาขอปักกฎนั่งบำเพ็ญเพียรก็เริ่มไม่สงบอีกต่อไปหากว่ามันจะโผล่เข้ามารบกวนอยู่ทุกค่ำคืนแม้ว่ามันจะไม่มีทางทำอะไรหลวงพ่อสุดท่านได้แน่ปล่อยไว้เสือสมิงตัวนี้ดูท่าแล้วมันคงจะไม่ยอมลดลาวาศอกเป็นแน่ ยิ่งทำอะไรไม่ได้มันก็ยิ่งโมโหต้นไม้ต้นหญ้าหักลายลาบไปหมดหลวงพ่อท่านจึงได้ตัดสินใจลุกออกมาจากกฎเดินไปเผชิญหน้ากับเสือสมิงที่มันเองก็กลายร่างกลับมาเป็นชายกะเหรี่ยงตามเดิมเหมือนอย่างที่เห็นเมื่อคืนวาน แต่ก็ยังคงแสดงสีหน้าโมโหเดือดดาลตามสันดานของสัตว์ร้าย หลวงพ่อเอ่ยปากบอกว่าหากว่าอยากจะกินเราจริงๆเราก็จะเดินออกไปให้เจ้ากินเป็นอาหารเสียในคืนนี้ หากแต่ว่าบุญบารมีจะส่งเสริมให้เราได้มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อสร้างสมบุญกุศลบารมีปฏิบัติธรรมต่อไปแล้วก็ เจ้าจะทำอะไรเราไม่ได้แม้แต่รอยขีดข่วน ก็ขอให้ต่างคนต่างไปเสียตามวิถีของตนอย่าได้มาจองเวรรบกวนซึ่งกันและกันอีกเลย พูดจบหลวงพ่อสุดท่านก็เดินออกไปจากเขตที่ท่านกำหนดจิตเอาไว้ พอพ้นบริเวณนั้นร่างชายกะเหรี่ยงก็กลับกลายเป็นเสือสมิงอีกครั้งกระโจนเข้าฟัดเหยื่อที่อยู่เบื้องหน้าหมายจะฉีกเป็นชิ้นๆกินเสียให้สาสม หากแต่ว่าคมเขี้ยวหรือแม้แต่กรงเล็บอันแหลมคมของมัน กลับไม่ได้ระคายผิวหรือผ้าครองของหลวงพ่อให้เกิดร่องรอยขีดข่วนเลยแม้แต่น้อยแต่มันก็ยังพยายามกัดฉีกกระชากไม่ยอมลดละอยู่พักใหญ่ๆแต่ก็ไม่เป็นผล จนดูเหนื่อยล้าเพราะไม่สามารถที่จะกินเหยื่อได้จึงได้แหกปากร้องคำรามลั่นแต่จู่ๆมันกลับจะกระชากลากเอาร่างของหลวงพ่อเข้าไปในป่าให้ได้แต่ร่างของท่านกลับยืนนิ่งเฉยถูกฉุดกระชากโดยแรงมหาศาลก็ยังไม่ได้ขยับเขยื้อน เมื่อมันทำอะไรไม่ได้เสือสมิงตัวนี้มันก็ยังไม่ยอมเลิกลาหลวงพ่อท่านจึงยกมือขึ้นฟาดเปรี้ยงเข้าไปที่ใบหน้าของเสือสมิงตัวนั้นจนมันฟุบลงไปนอนกับพื้นท่านจึงได้ถอยกลับมาเข้าไปนั่งอยู่ในกฎตามเดิมปล่อยให้มันแสดงฤทธิ์แสดงเดชร้องคำรามอาละวาดเกรี้ยวกราดอยู่แบบนั้นเองท่านนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่พักใหญ่ๆก็ดูท่าว่ามันคงจะไม่ยอมไปไหนแน่จึงได้ตัดสินใจลุกออกไปจากกฎอีกครั้งหยิบเอาไม้เล็กๆเท่าไม้เรียวที่อยู่ใกล้ๆมือเดินออกไปฟาดเข้าใส่ร่างเสือสมิงนั่นอยู่สองสามครั้งทำเอามันร้องลั่นล้มลงนอนดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวดจู่ๆก็มีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งออกจากร่างเสือพุ่งหายไปในอากาศพร้อมกับเสียงร้องลั่นที่เปลี่ยนไปเป็นเสียงของคน ซึ่งก็น่าจะเป็นเสียงของวิญญาณของพรานกะเหรี่ยงผู้นั้นนั่นเองที่ตายโหงด้วยคมเขี้ยวของเสือตัวนี้จนอาฆาตกลับมาเข้าสิงอยู่ในร่างของมัน จนกลายเป็นเสือสมิงดักกินชาวบ้านหรือพรานที่ผ่านไปมา ไม่รู้ว่ามีใครตกเป็นเหยื่อให้กับมันไปแล้วกี่ราย ถูกตีด้วยไม้จากฤทธิ์ญาณพลังจิตของท่านเข้าไป คงได้ไปผุดไปเกิดในภพใหม่ตามเวรตามกรรมของตน ส่วนไอ้ลายพาดก่อนก็ลุกพรวดพลาดกระโจนหนีไปด้วยอาการตกใจหวาดกลัว คงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนหรืออาจจะรู้ตัวกระสุดจะคาดเดาได้หลวงพ่อท่านก็กลับมานั่งบำเพ็ญเพียรต่อ ผืนป่าก็กลับกลายมาเป็นปกติอีกครั้งทั้งเสียงสรรพสัตว์และแมลงก็กรีดร้องระงมเซ็งแซ่ไปหมด แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เป็นการรบกวนจิตภาวนาของหลวงพ่อแต่อย่างใดเพราะสรรพเสียงนั่นมันก็เหมือนกับผืนป่าทั่วๆไปท่านอยู่ปฏิบัติธรรมในป่านั่นจนครบกำหนดก็ออกธุดงค์ทะลุขึ้นไปทางเหนือไปจำวัดอยู่ที่นั่นตามที่เคยมีญาติโยมนิมนต์เอาไว้ให้ท่านกลับไปจำพรรษาอยู่ที่วัดนั่นและท่านก็ไม่ได้ออกธุดงค์ไปไหนอีกเพราะเริ่มชราภาพมากแล้วจึงได้อยู่โปรดญาติโยมอยู่ในวัดแห่งนั้นจนมรณภาพ